สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ มาดูครับเขาทำอะไรกัน แมคโครต้องมาครับ พี่น้องครับ <laughs> โอ้ ขึ้นเร็วเท่ แต่อธิบายได้เลย ไปเกิดได้ไปเกิดได้
ฮะ รถกระเด็ก
โอ้กระเด็ก ไปดูครับไปดูเมกาครับ
ไม่ใช่เกียร
เกือบโดนซะครับ โอ้ยคันใหม่ของเราครับ นู่นครับโอ้ ท่าสวยครับ บดท่าจ้า มันเด้งเด้ง
เฮ้ยเด็ก
มันจะไปตั้งแต่เที่ยวก่อนหน้านี้แล้วครับ ท่าสวยครับท่านอบตครับ นี่ น่าจะจมครั้งแรกครับ เป็นการจมครั้งแรกครับ รถใหม่ครับ กันชนนี่คือมันสูงเพราะยกได้ครับ คือดินอ่าข้างคลองครับคลองเหมือนคลองไส้ไก่ครับ ยกดาวเลยยกยก รอบที่แล้วผมก็จะไปแล้วตรงนี้ มันเป็นข้างข้างบ่อไส้ไก่ คลองไส้ไก่ ของเล็กๆครับแล้วก็ ชื้นครับ แปด อี ครับคันนี้ โอ้โห ใหม่ๆครับ สวยๆครับคันนี้ รอเลยครับ <coughs> อันนี้ก็คันใหม่ครับ น่าจะอันนี้ออกหลังว่ะอันนี้ออกก่อนอันนี้ออกหลัง เทาลัมโบเหมือนกันเลยครับ นี่จะออกเขียวแบบเนี่ยดูครับเทาลัมโบเหมือนกันครับ อันนี้ออกก่อนอ่าครับนี่ออกออกหลังหลังคันนี้อ่ะ โอ้โห มีระดับจอครับ ไม่มีอะไรเป็นอะไรครับ แปด อี ครับ แปด อี สวยครับ สวย แปลงหน้าเหมือนกันฮะไฟ ก็สามชั้นเหมือนกันแต่ว่าคันนี้ โดนกิ่งไม้ครับ โอเคครับทีนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับสวัสดีครับ